ลำดับต่อไป พากันตั้งใจฟังเทศน์ ให้พากันนั่งสังรวมมีความสงบฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังโอวาทธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่พี่น้องญาติโยมมาที่นี่ในวันนี้ คือเกี่ยวเนื่องด้วย พิธีการบวช คือจะมาบวชลูกบวชหลาน นี่ข้อสำคัญเป็นอย่างนั้น <coughs> จึงได้พากันเสียสละมา โดยเฉพาะ พวกเราชาวพุทธ พุทธบริษัท ก็มีพระภิกษุสามเณร นักบวช แล้วก็มีอุบาสกอุบาสิกาคือพี่น้องญาติโยมชาวบ้าน อันนี้เรียกว่าพุทธบริษัท เป็น พุทธบริษัทเป็นบริษัทของพระพุทธเจ้า แล้วทีนี้พระพุทธเจ้าสอนพวกเราว่ายังไง ต้องมาฟังโอวาทธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนพวกเราว่า <coughs> พวกเราทุกท่านทุกคนนี่ ที่เกิดมานี่อาศัยบุญอาศัยกุศล นำมาพามาเกิด ฉะนั้น การมาบวช เป็นพระภิกษุสามเณร อย่างน้อยๆก็เป็นพิธีการสร้างบุญสร้างกุศลได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วพี่น้องญาติโยม มาสนับสนุนในการบรรพชาอุปสมบทการบวชนี้ก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลส่วนหนึ่ง ฉะนั้น หลักการนี้ พระพุทธเจ้าสรรเสริญว่า เป็นสิ่งที่จะยกฐานะความเป็นอยู่ของพวกเราให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น โดยเฉพาะคำว่าบุญ บุญคำนี้เป็นชื่อของความสุข เป็นชื่อของความสุขความเจริญของพวกเราคำว่าบุญคำนั้นน่ะ ภาษาเราก็คือความสุขความเจริญของพวกเรานั่นแหละ หรือแปลอีกศัพท์หนึ่งว่าบุญคือความสมบูรณ์ในชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเรา ถ้าคนเกิดขึ้นมาแล้วขาดความสมบูรณ์มันเป็นยังไง ขาดความสมบูรณ์ก็คือไม่ มีที่พึ่งพาอาศัย เป็นคนทุกข์คนยากคนลำบากกากรรม อันนี้ก็เรียกว่าขาดบุญ นั่นเห็นไหมขาดความสมบูรณ์ ทรัพย์สมบัติภายนอกเป็นคนทุกข์คนยากลำบากกากรรมอย่างนั้นเรียกว่าขาดบุญ นอกจากนั้นแล้วความสมบูรณ์ภายใน คือรูปร่างกายของพวกเราอันนี้เป็นทรัพย์สมบัติภายใน ทรัพย์สมบัติภายในคือรูปร่างกายของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคนนี้ ขออาศัยความสมบูรณ์คือมีขาสองแขนสองศีรษะอวัยวะทุกสัตว์ทุกส่วนมีครบสมบูรณ์บริบูรณ์อย่างนี้นี่เรียกว่ารูปสมบัติ ผู้มีความสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นมา มันตรงกันข้ามกับรูปวิบัติ ความเป็นวิบัติดูที่พวกเราเคยเห็นไม่ใช่หรือคนเกิดขึ้นมาบางคนตาบอดเนี่ยเห็นไหม บางคนหูหนวกเนี่ยเห็นไหม บางคนแขนขาดขาขาดมันมีดาดเดินทั่วโลกไม่ใช่หรือสิ่งเหล่านี้อันนั้นแหละคือความวิบัติมันไม่สมบูรณ์ เกิดขึ้นมาเป็นอย่างนั้นเรียกว่าเป็นบาปคนบาปนั่นเห็นไหมนะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้พากันสร้างบุญ ให้พากันทำบุญเพื่อความสมบูรณ์ที่พวกเราเกิดขึ้นมาแต่ละภพแต่ละชาติดังนั้น <coughs> คำว่าบุญนี้อีกศัพท์หนึ่งคือเครื่อง อาศัยของพวกเรา เดี๋ยวนี้เราเกิดขึ้นมาเรามีกาย เป็นที่อาศัยของจิตใจ เรามีใจ เป็นที่อาศัยของสังขารร่างกาย จริงๆแล้วตัวเราคนหนึ่งแต่ละคนแต่ละคนมีสองอย่างเท่านี้ มีกายกับใจนี่เท่านี้ เกิดขึ้นมาไม่มีอะไรติดตนตามตัวมาเลยผ้าชิ้นหนึ่งก็ไม่มีเงินแต่ตังแดงเดียวก็ไม่ได้ติดมาเกิดขึ้นมาเบื้องแรกก็มีแต่กายกับใจเท่านั้นพอโผล่มาก็มีเสียงร้องเอาเว้เอาเว้เท่านั้นเองแล้วจากนั้นสิ่งเหล่านี้ <coughs> ที่ได้ชื่อว่าเป็น บุญเป็นกุศลก็หมายถึงว่ากายของเรานี้มีความดีเป็นเครื่องอยู่ของจิตใจ ใจของเรามีความมีความดีเป็นเครื่องอยู่ของร่างกายจึงจะได้ชื่อว่า เรามีความสุขมีความเจริญคนเกิดขึ้นมาดูที่ว่าถ้ากายมันไม่สมประกอบใจไม่สมประกอบถ้าใจไม่สมประกอบก็เป็นใบ้เป็นบ้าเสียจริตที่ผิดจากมนุษย์ทั้งหลายนั่นเห็นไหมถ้าใจประเภทนั้นแล้วเราใจเป็นบาปเกิดขึ้นมาแล้วถึงร่างกายมันจะดีมีแข้งมีขามีหูมีตามีอวัยวะสมบูรณ์ก็ตามแต่จิตใจมันเสีย จิตใจเป็นใบ้เป็นบ้า นั่นเรียกว่ามันเสียทางจิตใจแล้วมันก็ใช้ไม่ได้หรือจิตใจดีมีสติมีปัญญาอยู่แต่สังขารร่างกายไม่สมประกอบนั่นก็ไม่สมบูรณ์ดี ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนความสุขบรรดามีในพวกเรามันมีในลักษณะไหน สุขทางกายเรียกว่ากายิกสุข สุขทางใจเรียกว่าเจติกสุขคือใจมีความสุขกายมีความสุขอันนี้แหละพวกเราปรารถนาอย่างนี้ไม่ใช่หรือเมื่อปรารถนาอย่างนี้พระพุทธเจ้าจึงสอนให้พวกเราบำเพ็ญบุญกระทำบุญให้เกิดให้มีขึ้น สุขโขปุญญสะอุจโย การสร้างสมการสร้างสมบุญเป็นเหตุนำมาให้เกิดสุขแน่พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนั้นนะพวกเราฉะนั้นการมา ทำบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่ไหน ก็ตามให้พากันอุ่นอกอุ่นใจอิ่มอกอิ่มใจในการกระทำเพราะการกระทำส่วนนี้คือการสร้างความดีให้เกิดกับใจเราคือการสร้างความดีให้เกิดกับรูปร่างกายของเราถ้าพวกเราร่างกายขาดความดี มันเป็นยังไงร่างกายขาดความดีก็เกิดขึ้นมาแล้วมีแต่โรคมีแต่ภัยเจ็บไข้ได้ป่วยออดออดแดดแดดมีหนำซ้ำยังตายแต่น้อยแต่หนุ่มพัดภาคจากกันไปเห็นไหมที่เป็นอย่างนี้กระดาษเดินทั่วโลกไม่ใช่หรือคนเกิดขึ้นมา จิตใจเป็นทุกข์อยู่งานกลางวันก็เป็นทุกข์กลางคืนก็เป็นทุกข์ทุกข์อกทุกข์ใจทุกข์ใจเรายังไม่แล้วทุกข์กายเพิ่มเติมเสริมต่อกันบวกกันทุกข์ทางกายทุกข์ทางใจในชีวิตจะมีความหมายอะไรฉะนั้นเมื่อขาดความดีอย่างนี้แล้วเป็นชีวิตที่น่าสลดสังเวชมากพระพุทธเจ้าจึงได้สอนให้พวกเราสร้างบุญทำบุญเอาไว้ โดยเฉพาะแล้วพี่น้องญาติโยมเข้าใจไหมว่า ชีวิตของพวกเรานั่นกำลังเดินทาง เข้าใจไหม เดินทางไปไหน เดินทางไปตามภพตามชาตินั้นๆอย่างที่ภพนี้ชาตินี้พวกเราก็ได้เดินทางผ่านขึ้นมา เกิดขึ้นมาในภพนี้เรียกว่าเป็นภพของมนุษย์นี่กำลังอยู่ในท่ามกลางในระหว่างความเป็นมนุษย์แล้วต่อไปข้างหน้าล่ะที่นี่เราจะเดินทางไปที่ไหน คำว่าเดินทางต่อไปข้างหน้าก็เหมือนอย่างที่พวกเราเคยรู้เคยเห็นไม่ใช่หรือไอ้คนที่ล่มหายตายไปนั่นน่ะคนที่ตายไปบางคนก็ตายอายุเท่าแก่ชราคำค่าบางคนก็ตายยังน้อยยังหนุ่มบางคนก็ตายยังเป็นเด็กเป็นเล็กชีวิตออกจากร่างแต่ละเพศแต่ละวัยนั่นคือหมายก็ว่าออกจากร่างนี้เพื่อไปก่อร่างข้างหน้า เพื่อไปจุติก่อในร่างอีกข้างหน้าชาติหน้าต่อไปนั่นน่ะ ฉะนั้นการหมุนเวียนในลักษณะนี้ท่านว่าวัฏฏะการหมุนการเวียนเวียนในวงจรของชีวิตในภพในชาติ จึงเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ที่ท่ามกลางท่ามกลางแห่งความดีความชั่ว ท่ามกลางของภพมนุษย์นี้ความดี เป็นยังไง ความดีก็ต่อจากมนุษย์นี้ไปก็สวรรค์สมบัติเป็นเทพบุตรเทวดานั่นเห็นไหมเป็นพระอินทร์พระพรหมนั่นสูงขึ้นไปความดีที่สูงขึ้นไปล้วนแล้วแต่ดวงจิตดวงใจนี้ทั้งนั้นไปเป็นความสุขที่มีความละเอียดอ่อนความสุขที่มีมากอยู่ในเทพบุตรเทวดาพระอินทร์พระพรหมนั้นหาที่เปรียบไม่ได้กับความสุขในลักษณะที่พวกเราต้องการปรารถนาบรรดามีอยู่นี่แหละที่จิตใจมันรู้อยู่นี่แหละฉะนั้นความสุขอันนี้ในเมืองมนุษย์พวกเราก็เคยได้รู้ว่ามีความสุขอย่างไงมีความสบายอย่างไงแต่ความสุขในเมืองมนุษย์นี้ เป็นความสุขที่เป็นแนวทางที่พวกเราจะได้นึกว่าความสุขอันนี้ถ้าเผื่อมีมากๆแล้วเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจพอใจฉะนั้นความสุขประเภทนี้ ควรจะทำให้เกิดให้มีขึ้นมากได้เพราะบุญกุศลนี้เท่านั้นที่ความสุขนี้มันจึงจะมีมากขึ้นไปได้ความสุขลักษณะนี้มีมากขึ้นกว่านี้ก็ภพภูมินั้นคือเทพบุตรเทวดาเข้าสู่ภพภูมิของพระอินทร์พระพรหมนี่ก็วนวงจรออกมาอีกที่นี่ถ้าเผื่อบุญกุศลของเราหมดช่วงจังหวะ บุญกุศลของเราไม่ต่อเนื่อง ภพภูมิฝ่ายต่ำมันยังรออยู่ บางดวง บางดวงจิตดวงใจเนี่ยเข้าท้องของสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเกิดขึ้นมาก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเข้าท้องวัวเกิดมาลูกวัวเข้าท้องควายเกิดมาลูกควายเข้าท้องหมูท้องหมาเกิดขึ้นมาเป็นลูกหมูลูกหมาเข้าท้องเป็ดท้องไก่เกิดขึ้นมาลูกเป็ดลูกไก่จะว่าไงก็ดวงจิตดวงใจอันนี้แหละ ไม่ใช่ว่าลูกหมูลูกหมามันอันนั้นก็ดวงจิตดวงใจของหมูของหมาต่างหากดวงจิตดวงใจของวัวของควายต่างหากพ่อแม่ก็เป็นวัวเป็นควายพ่อแม่ก็เป็นหมูเป็นหมาก็เป็นอย่างนั้นต่างหากอันนั้นไม่ใช่นะ จะไปเข้าใจอย่างนั้นนะ คือดวงจิตดวงใจนี่ จะไป เอ่อเข้าสู่ภพภูมิความเป็นมนุษย์ก็ตาม จะเข้าสู่ภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานก็ตาม สัตว์เดรัจฉานทุกประเภทจะหมูเป็นหมูเป็นหมาเป็นวัวเป็นควายเป็นช้างเป็นม้าก็ตาม ขึ้นชื่อว่าแต่ละภพแต่ละภูมินั้น มันมีความแตกต่างกันที่มองเห็นได้ชัดคือรูปร่างส่วนจิตใจนั้นมันเป็นจิตใจชื่ออันเดียวกัน จิตใจดวงนี้อยู่ใน ภพของวัวของควายก็เรียกว่าจิตใจเหมือนกัน แต่จิตใจของวัวของควายใจภพของหมูของหมาก็เรียกว่าจิตใจเหมือนกัน ไม่ได้เรียกอันอื่นนะอยู่ในภพของคนเรียกจิตใจเหมือนกันฉะนั้น ชื่ออันเดียวกันมันจึงต่างแต่คุณธรรมคุณงามความดีเท่านั้น จึงแยกประเภทออกไปตามภพตามภูมินั้นๆนอกจากนั้นแล้วเป็นเปรตเป็นผีก็ล้วนได้เป็นจิตเป็นใจดังนั้นตกนรกเวจีเป็นเอ่อเป็นเปรตเป็นผีเหล่านี้ตกนรกเวจีเหล่านี้ล้วนแต่ดวงจิตดวงใจดังนั้นไม่ใช่อื่นไกลนะนี่วงจรอันนี้แหละ เป็นที่ไปของดวงจิตดวงใจผู้มีกิเลสอยู่ ผู้มีความโลภผู้มีความโกรธผู้มีความหลงผู้มีราคะตัณหาเหมือนอย่างจิตใจของพี่น้องญาติโยมที่เป็นอยู่มีอยู่เนี่ยฉะนั้นถ้าความโลภยังมีอยู่ความโกรธมีอยู่ความหลงมีอยู่ ราคะตัณหานี่มีอยู่ จึงพาให้พากันตื่นตนตื่นตัวอย่ามัวเมาประมาทในชีวิตแท้ๆเพราะกิเลสประเภทนี้แหละมันจะทำให้พวกเราหลงภพหลงภูมิทำจะให้มันจะทำให้พวกเราหลงฐาหลงฐานะความเป็นสมบัติที่ดีเอาไว้ ฉะนั้นเมื่อเรามีความโลภมีความโกรธความหลงมีในจิตในใจความหลงนี่มันพาให้เราทำ ทำไปแบบความหลงอันนี้มันจะตกทุกข์ได้ยากทำไปแบบความโลภอันนั้นแล้วมันจะตกทุกข์ได้ยากทำไปแบบความโกรธนั้นมันตกทุกข์ได้ยากฉะนั้นกิเลสสามประเภทความโลภความโกรธความหลงมีในดวงจิตดวงใจอันนี้แหละมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ภพภูมิฝ่ายต่ำมันจึงเป็นไปมันจึงมีอยู่ ฉะนั้นดวงจิตดวงใจนี้ทั้งนั้นพี่น้องญาติโยมทั้งหลาย อย่าพานเข้าใจว่าชาติหน้าไม่จะไม่มีนา มรรคผลนิพพานจะไม่มีอย่าไปเข้าใจอย่างนั้นนะเทพบุตรเทวดาจะมันไม่มีอย่าไปเข้าใจอย่างนั้นนะเปรตผีนรกเวจีไม่มีอย่าไปเข้าใจอย่างนั้นนะเพราะสิ่งเหล่านี้มันมีมาแต่ไหนแต่ไรพระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็มารู้สิ่งเหล่านี้แหละ มารู้ว่าภพภูมิของดวงจิตดวงใจถ้าจิตใจไม่มีบุญไม่มีกุศลนั่นจุติจากภพภูมิ จุติจากภพนี้ชาตินี้แล้วไปอยู่ในอบายภูมิเกิดภพภูมิที่หาความสุขความเจริญไม่ได้ เข้าท้องหมูท้องหมาเป็นลูกหมูลูกหมาเท่าเข้าท้องวัวท้องควายเป็นลูกวัวลูกควายนั่นอบายภูมิไปเป็นเปรตเป็นผีตกนรกเวจีนี่อบายภูมิภพภูมิหาความสุขความเจริญไม่ได้ทั้งนี้ก็เพราะดวงจิตดวงใจนั่นมันขาดบุญดวงจิตดวงใจไม่มีบุญ นั่นเห็นไหมฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้สอนเอาไว้ว่าควรบำเพ็ญบุญเอาไว้ควรสร้างบุญเอาไว้ ควรกระทำบุญเอาไว้บุญนี้จะได้ยกฐานะของจิตของใจนี่ ถึงจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ อย่างน้อยๆก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์นี่มนุษย์สามนุษย์โสเป็นมนุษย์ที่ฐานะมีความเอ่อเกิดขึ้นมาภพภูมิอยู่ในฐานะที่มีความเจริญ เกิดขึ้นมาเป็นภพชาติที่มีความสูงส่งในชีวิตการเกิดพระพุทธเจ้าสรรเสริญว่ามนุษย์นี้เท่านั้น <coughs> ที่จะทำดีต่อเนื่องไปได้ มนุษย์นี้เท่านั้นที่จะอาศัย ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าใจ ดังนั้นพี่น้องญาติโยมเกิดขึ้นมาพบนี้ชาตินี้ได้ยินได้ฟังโอวาทธรรมะคำสอนของพระพุทธพระพุทธเจ้าแล้วว่าภพภูมิการเกิดนี้ ข้าเกิดมาด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจึงจะมีความสุขความเจริญนั่นเห็นไหมที่พวกเราเกิดขึ้นมาในภพนี้ชาตินี้ก็ได้ดูได้รู้ได้เห็นไม่ใช่หรือชีวิตความเป็นอยู่ของเราก็ดีความเป็นอยู่ของท่านผู้อื่นก็ดีอย่างท่านเกิดขึ้นมามี ฐานะที่ดี มียศถาบรรดาศักดิ์ที่ดีเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์นั่นเห็นไหมพวกเราเคยได้พูดไปใช่หรือโอ้บุญของท่านนะ เกิดขึ้นมาแล้วเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์มียศถา บรรดาศักดิ์อันใหญ่หลวงอย่างนั้นบุญของท่านนะ ท่านไปไหนมาไหนมีความสะดวกท่านไปไหนมาไหนมีความสุขความสบายบุญของท่านนะ เนี่ยพวกเราก็ว่าไม่ใช่หรือเคยได้ว่าไม่ใช่หรือฉะนั้นเห็นคนบางคนมีความลำบากกากรรมตกทุกข์ได้ยากโอ้บาปของเขานะเป็นอย่างนั้นกรรมของเขานะเป็นอย่างนั้นแน่เห็นไหม นี่พวกเราก็ว่ากันอยู่ไม่ใช่หรือทำไมจึงว่าอย่างนั้นก็เพราะสภาพความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นสัญชาตญาณของดวงจิตดวงใจนี่มันระลึกขึ้นมาได้อยู่ เห็นภาพพจน์ในสิ่งที่น่าสรรเสริญก็โอกบุญของท่านแน่เรานึกขึ้นมาได้แล้วก็ว่าเห็นภาพพจน์ในสิ่งที่น่าสลดสังเวชโอ้บาปของเขาแน่แล้วก็ว่าอย่างนั้นไม่ใช่หรือและทีนี้โอปนายิโกน้อมเข้ามาดูเรื่องของเรา เรื่องของเราตัวของเรากายของเราใจของเราฐานะของเราจะเรียกว่าบุญหรือจะเรียกว่าบาปอันนี้ ความจริงแล้ว ควรจะเรียกว่าบุญเพราะเกิดขึ้นมาพวกเรา มันได้ มีความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์มีแข้งมีขามีหน้ามีตามีอวัยวะทุกสัดส่วนอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้มีบุญมาเกิดถึงจะไม่สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติเกิดขึ้นมารูปสวยรูปงามรูปงามที่มีความเลอเลิศอย่างนั้นก็เรียกว่าพวกเรามีบุญอยู่ในฐานะที่ว่าพอใช้ได้เกิดขึ้นมาไม่มีทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองจนเรียกว่าได้ว่าเป็นมหาเศรษฐีก็ตามแต่พวกเรามีพออยู่พอกินพอใช้ กันนะว่าเป็นผู้มีบุญพอใช้ได้ฉะนั้นบุญความ ดีของพวกเรามีกันขนาดนี้แหละพวกเราก็เห็นว่ายังไม่เพียงพอไม่ใช่หรือ รูปสวยรูปงามนี่พวกเราก็ยังไม่เพียงพอไม่ใช่หรือความร่ำความรวยอย่างนี้พวกเราก็ยังไม่เพียงพอไม่ใช่หรือถ้ายังไม่เพียงพอเข้าใจว่าตัวเองมีน้อยอยู่อันนี้แหละเป็นเหตุให้พวกเรา นึกอยากจะทำบุญเพื่อเพิ่มเติมเสริมความดีของเรา นึกอยากจะทำบุญเพิ่มเติมเสริมความสุขความเจริญความมั่งความมีความดีความสวยความงามของพวกเราให้มันมากยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้นึกขึ้นมาอย่างนี้ทำอย่างนี้จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทถ้าพวกเราไม่ได้ยินไม่ได้ฟังถ้าไม่ได้เห็นว่าการประพฤติการปฏิบัติที่เกิดเป็นบุญเป็นกุศลอยู่ยังไงพวกเราก็จะ มัวเมาประมาทการหาอยู่หากินแต่ละวันแต่ละเวลาไม่ได้นึกถึงบุญไม่นึกถึงกุศลไม่นึกถึงคุณงามความดีอะไรเลยนี่จะเสีย เสีย โอกาสเสียการเสียเวลาที่พวกเราเกิดขึ้นมาแทนที่จะได้เป็นคติการเห็นการได้ยินได้ฟังเป็นคติเตือนจิตเตือนใจว่าเราเกิดขึ้นมาในชีวิตนี้อาศัยบุญอาศัยกุศลพามาเกิดเมื่อมาเกิดแล้วเราจะอาศัยแต่บุญคือความสุขความสบายภพนี้ภพเดียวชาตินี้ชาติเดียวตายแล้วแล้วไปคิดอย่างนี้ผิดถนัดนะ เพราะชีวิตความเป็นอยู่ของเมืองมนุษย์นี้ถึงจะมีความเป็นอยู่แท้ที่จริงแล้วก็มีความเป็นอยู่รอความเฒ่าความแก่ความเจ็บความตายนี่ว่า ตามตรงมันเป็นอย่างนั้นฉะนั้นเมื่อถึงคราวพลัดพรากจากกันไปนี่ดวงจิตดวงใจไม่ได้ตาย ดวงจิตดวงใจนี่ถ้าเผื่อมีบุญมีกุศลน้อยไปเกิดภพภูมิถึงจะเป็นมนุษย์ก็เป็น มนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แน่ไม่สมประกอบพวกเราไม่ต้องการไม่ใช่หรือฉะนั้นการเกิดขึ้นมาถึงจะเป็นมนุษย์ก็ขอให้มีบุญมีกุศลพาไปเกิดเกิดขึ้นมาแล้วจะเป็นคนที่มีรูปสวยรวยทรัพย์เกิดขึ้นมาแล้วจะเป็นผู้มีสติปัญญายศถาบรรดาศักดิ์ต้องการอย่างนี้ไม่ใช่หรือถ้าต้องการอย่างนี้ให้พี่น้องญาติโยมมีความเชื่อมั่นในศีลมีความเชื่อมั่นในธรรมมีความเชื่อมั่นในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลศีลที่ไม่เคยรักษาก็พยายามหาโอกาสรักษาศีลทานไม่เคยทำบุญทำทานไม่เคยใส่บาตรประจำวันก็พยายามหาโอกาสใส่บาตรประจำวันเอาไว้ตักบาตรใส่บาตรแต่ละวันแต่ละวันนั้นก็ได้ชื่อว่าเราได้ทำบุญไว้แต่ละวันแต่ละวันไม่ได้ขาดหรือการฟังเทศน์ฟังธรรมอย่างนี้พวกเราก็ควรจะหาโอกาสการฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ มันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งทางจิตใจ คือจิตใจนี่มันมีความเศร้าหมองอยู่ประจำด้วยอำนาจกิเลสความโลภความโกรธความหลงจิตใจนี่มันมีความขุ่นมัวอยู่แบบธรรมชาติด้วยอำนาจของความโลภความโกรธความหลงจิตใจเศร้าหมองฟังแต่ว่าเศร้าหมองเป็นไรมันดีไหมฟังแต่ว่าขุ่นมัวเป็นไรมันดีไหมฉะนั้นสิ่งใดมันขุ่นมัวสิ่งใดมันเศร้าหมองสิ่งนั้นมันก็หมดค่าหมดราคาไม่ใช่หรือเพราะมันเป็นของสกปรกสิ่งใดมีของสกปรกสิ่งนั้นก็ลดค่าลดราคาลงไม่ใช่หรือนี่โดยเฉพาะแล้วจิตใจที่มันเศร้าหมองจิตใจมันสกปรกฉะนั้นการ มีการที่มีจิตใจสกปรกเศร้าหมองนี้จิตใจลดคุณค่าลดราคาลงเมื่อจิตใจมันขาดความดีอย่างนี้แหละพระพุทธเจ้าจึงเมตตาสงสารว่าให้พากันชำระจิตใจนี่มันผ่องใสขึ้นมา ชำระจิตใจนี่ให้มันสะอาดขึ้นมา ด้วยศีลด้วยธรรม ชำระจิตใจนี่มันสะอาดขึ้นมาด้วยบุญด้วยกุศลมันจึงจะถูกเมื่อจิตใจมันสะอาดผ่องใสแล้วมันก็มองเห็นดีมองเห็นชั่วมองเห็นสุขมองเห็นทุกข์มองเห็นสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ไม่ใช่หรือเหมือนกระจกเงาที่มันใส กระจกเงาใสแล้วมองส่องอะไรมันก็เห็นชัดไม่ใช่หรือถ้าจิตใจเราก็ผ่องใสมันยิ่ง มองเห็นอะไรทะลุปูโป่งไป ยิ่งกว่าวัตถุภายนอกอันนั้นฉะนั้นพี่น้องญาติโยม เมื่อจิตใจของเรามันมีความเศร้าหมองด้วยกิเลสตัณหาอยู่ก็พยายามนึกถึงบุญนึกถึงกุศลนึกถึงคุณงามความดีอันนี้แหละเข้าเป็นเครื่องกำจัดปัดเป่าให้จิตใจของเรามีความผ่องใสขึ้นฉะนั้นในโอกาสที่พวกเรามาคราวนี้ให้พากันมีความภูมิใจ ให้พากันมีความอุ่นใจ ว่ามาบวชลูกบวชหลานนี่เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นการชำระกิเลส ที่มีความเศร้าหมองทางจิตทางใจของพวกเราให้มันมีความลดน้อยถอยลงทำให้จิตใจของเรามีความผ่องใสขึ้นเพราะการบำเพ็ญบุญนี้นี่พากันมีความเชื่อมั่นอย่างนี้ถ้าพวกเราเข้าใจอย่างนี้แล้วพวกเราก็จะประสบพบเห็นแต่ความสุขความเจริญที่ได้แสดงมาเห็นว่าพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยพระกาลชนี เออเอาทีนี้พอกันเลิกไปซะกราบพอกันเลิกพักผ่อนของกายของเราเอา